เด้นางเด้นางมานี่ไอ้สิเก่าคำเมา มาบัดนี้ไอ้สิเก่าคำเมา ว้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วโยกันตื่นเซ่กันบ้ากันบอติงติงตองตองนิดนิดหน่อยๆครับผมเป็นกระใสผมเป็นกระใส ครับหลังจากที่ ผม หุงข้าว ซักผ้าอาบน้ำอาบท่า ที่เรียบร้อยแล้ว ไม่เหม็นแล้วนะครับเรามา เราก็จะไปทำกินกันดีกว่าวันนี้ผมก็มีเมนูแบบ อืมกินง่ายอยู่ง่ายกับทิดโยอีกแล้วนะครับมา ยังไม่ทันจะทำกินเลยครับคุณผู้ชมน้ำลายไหล อืมแบบแล้วก็ มาบัดนี้ไอ้สิเก้าคำเมา ไอ้สิเก้าคำเมา โอ้แล้วก็มาปอนๆเต้นๆลำๆม่วนๆบ้าๆนิดๆนิดๆหน่อยนะครับเหมือนเหมือนกับวันวันฮาโลวีนมันปล่อยผีปล่อยผีว้าว อืม หลังจากที่เราตลกนิดๆหน่อยเราก็มาเคร่งขรึมกับชีวิต เพื่อ การทำกิน เพื่อร่างกายของเรา อยู่ยงคงกระพัน <laughs> นะคุณผู้ชมมาครับเราก็จะเซิงเซิงไปนะครับ มาแล้วครับเราก็มาถึงที่ทำกินของเราอีกแล้วเหมือนเดิม นะครับ นี่ มาถึง เราก็ไม่พูดมากเป่าไร้ยายให้แล้วก็หยิบครกมาก่อนว้าววันนี้เขาบอกครับไม่ใช่เมนูส้มตำนะครับวันนี้เว้นว่างเว้นว่างเว้นว่างนะ ลืมเอิญเอิญหาแตงกับหาถั่วลืมลืมลืมซื้อไม่ได้ซื้อมะขามมะนาวมาด้วยนะครับคุณผู้ชม อืมพูดมากก็ไรยายให้ลืมอีกแล้ว มัวแต่ขี้โม้ นี่เราจะมีนี่ครับ ขั้นแรกเราก็จะเตรียมนี่ก่อนเลย กระเทียม ครับ แล้วเราก็จะใส่นี่ใส่กระเทียมลงไป หลังจากที่เราใส่กระเทียมลงไปแล้วตอนนั้นเราก็จะมาหั่นหอมลงไป วิปิ้นปิ้นฮือฮือ ฮือร้องไห้ทุกทีเลยครับคุณผู้ชมมันตึงมันตึง นะครับจากนั้นเราก็จะใส่พริกลงไป อืมความแซ่บความนัวใส่หลายๆหน่อยครับ แล้วจากนั้นเราก็จะตำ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 ครับ เหมือนเดิมสูตรเด็ดสูตรเดิม เราอยู่ร่วมกับ ผู้คนอื่นนะครับ เราก็จะลืมลืมเมื่อกี้ผมลืมขี้โม่นิดหน่อยใส่ผงนัวลงไปก่อนครับเพื่อจะได้ตำละเอียดไวๆขึ้นนะครับอืมเราก็จะยกครกขึ้นมาครับคุณผู้ชม เราก็จะตำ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 บนหัวเข่าของเรานี้ นะครับ โอ้วันนี้ตำไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับไม่ พริกไม่ค่อยจะป่นนะครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง กระเด็นครับกระเด็นเพราะวันนี้เรามีหอมด้วยนะครับนะ หอมก็ทำให้เปียกไวขึ้นนะครับพริกเลยไม่ละเอียดนะครับ ครับ หลังจากที่เราตำพริกหอมกระเทียมพอจะหลาบๆละเอียดละเอียดแล้วนะครับ งั้นเราก็จะมาวัตถุดิบ สำคัญเลยนะครับ วัตถุดิบขั้นต่อไปของเราก็คือมะกอกครับคุณผู้ชม อุ้ย จะปาดเอาเฉพาะตรงที่ดีๆนะครับ มะกอกของเราหล่นนะครับหล่นมา แตกนะครับ เราก็จะ นี่ครับ ปาดปาดเข้าลงไปนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม พี่น้องเราก็จะใส่ลงไปเลยทั้งลูกเลย อืมนี่ อืมครับเม็ดเม็ดมันนี่ใส่ลงไปเลยนะครับ พอครับพอ งั้นเราก็จะมาจัดการ นี่ครับ อ่าก็จะตำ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 นะครับ เมนูเด็ดของเราวันนี้คือนำเสนอนะครับคุณผู้ชมแม่พี่น้อง ก็คือ น้ำพริกมะกอก อืมนะครับอืมอืม ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เราก็จะมีน้ำปลาร้าตามแม่อุ้ยเคียวหมากบอกอร่อยใส่ลงไปครับ มักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อย ใครไม่มักก็ไม่ต้องใส่นะครับอืมนี่นี่ผมก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองนะครับดังนั้นเราก็จะมาจัดการ ขอกขอกขอก ขอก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 นะครับเราก็จะจัดการตักออกนะครับเป็นไงครับเสร็จแล้วครับ อุ้ยหน้าตาน่ากินไหมครับ น้ำพริกปลาร้าของผมน้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกมะกอก อุ้ย กลิ่นหอมหอมหวนหวนห่วยห่วยครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชม เราจะมาทำวัตถุดิบต่อไป ครับหลังจากนั้นผมก็จะมาเตรียมวัตถุดิบเพื่อเมนูต่อไป ครับตอนแรกเราก็กระเทียม ขึ้นมาครับสามกีบ สามกีบก็พอแล้วนะครับเนาะก็เยอะสมควรแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะเอาเปลือกออกนิดหน่อยครับ เราก็จะเอาเปลือกออกนิดหน่อยนะครับ เปลือกเป็นส่วนที่แข็งนะครับ เราก็เคี้ยวไม่ค่อยจะขาดนะครับดังนั้นเราก็จะหั่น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 ละเอียดสักหน่อยนึงครับ อืมนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เขี่ยออกจากเขียงยองไว้ในถาดแอบไว้ข้างหนึ่งก่อนนะครับ ไปนี้เราก็จะมีหอมนะครับคุณผู้ชมหอมนี่ผมก็จะการ ปาดครึ่งก่อนนะครับแล้วเราก็จะการซอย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 หั่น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 นะครับ หั่นให้เป็นแว่นๆนะครับอืมนี่นี่จะให้ดีก็ย่อยอีกนิดนึงครับ นี่เสร็จแล้วนะครับนั่นเราก็จะการนี่ ออกมาวางกองไว้ยองไว้เหมือนเดิมครับกินง่ายอยู่ง่ายไม่ต้องลีลาอะไรมากมายไม่ต้องสวยเสยเลือดหรูอะไรนะครับจากนั้นเราก็จะมาวัตถุดิบกันต่อไปคุณผู้ชมรู้จักไหมครับนี่คืออะไร นี่คือใบปูเลยนะครับ ซึ่งภาษาทางพื้นพื้นบ้านก็อาจจะเรียกปูเลย หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือใบไพรของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชม ไพรคือพืชสมุนไพรพื้นบ้านนะครับจากนั้นผมก็จะเอามานี่เลยครับ นี่ใบก็แก่ๆแล้วนะครับเราก็จะมาจากการนี่ก่อน นะครับ จากนั้นผมก็จะม้วนๆแล้วก็หั่นซอยให้ละเอียดเลยนะครับคุณผู้ชม เอาให้ละเอียดยิบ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 เป็นฝอยๆเลยนะครับ อืม นี่ครับเพื่อที่เราจะได้เคี้ยวๆง่ายๆขาดๆนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเราก็จะหั่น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 ให้เป็นฝอยๆแบบนี้นะครับ เหมือนกับใบมะกรูดนะครับ นี่กลิ่นหอมมากเลยครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้กลิ่นนะครับแต่ผมขอบอกนะว่ากลิ่นเขาหอมมากนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะใช้แทนนี้นะครับ แทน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 ใบหอม ผักชีของผมนะครับเพราะว่า เกษตรแปลงน้ำกันของผมหอมผักชีของผมยังไม่ สำเร็จรุ่ล่วงนะครับคุณผู้ชมนี่ นั้นผมก็จะเอาเข้ามาโรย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 ในหน้าน้ำพริกนิดนึงนะครับนี่แทนหอมผักชีนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ นี่ครับ เอาออกยองไว้ข้างหนึ่งก่อนในถาดนะครับอือหือคุณผู้ชมเป็นไงครับกับข้าวของผม อร่อยสูตรเด็ดง่ายๆแต่มีคุณประโยชน์แฝงด้วยสมุนไพร ซึ่งหลากหลายนะครับแล้วแต่นะครับไม่มีสูตรเด็ดใครไม่กินไม่ชอบก็ไม่ต้องทำนะครับ นี่ครับมานี่เลย ขั้นตอนต่อไปของผมนะครับ ผมก็จะนี่ไงนี่ต่อเข้าลงไป นะครับ ง่ายไหมกันง่ายไหมครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่ครับแล้วต่อลงไป นี่ครับ อืม เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่นี่ลงไปหน่อยนึง หอมนิดนึง กระเทียมหน่อยนึง นี่ใบปูเลยลงไปครับหรือใบไผ่ของเรานั่นเองนะครับเราก็จะใส่ใส่ใส่ลงไป นะครับ ตามด้วยนี่หน่อยนึง นี่ครับผงนัวนิดนึง ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยก็ได้แต่ผมจะไม่ใส่นะครับเพราะว่าผมมีน้ำพริกปลาร้าแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอา ช้อนเนี่ยครับแหมตักในน้ำพริกนั่นแหละครับนะเราก็จะมาโคเลโคเลโคเลตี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 เข้ากันนะครับ นี่ ไปครับคุณผู้ชมแล้วจากนั้นเราก็จะไป ไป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 ที่กระทะกันดีกว่าให้คุณผู้ชมหน้าตาเราเราของผมบ้างนะครับ เราก็จะไปที่กระทะกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม มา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 ไปครับไปครับ ครับคุณผู้ชมจากนั้นเราก็จะมาที่กระทะนะครับเราเราก็จะเสียบ ปลั๊กนะครับปลั๊กกระทะนะครับ ไข่เจียวผมก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เพิ่มความหอมความนัวนะครับใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ครับ ผมจะเพิ่มความอร่อยด้วยรสดีสักนิดนึงนะครับนะใส่ไข่ไว้นิดเดียวนะครับนิดเดียว นะครับจากที่น้ำมันของเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ โอ้ย จากนั้นเราก็จะมานี่นะครับไข่ใบทอดใบปูเลยนะครับคุณผู้ชมเราไปมาเทสน้ำมันโอ้โหน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็จะการ ใส่ไข่ลงไปเลยครับอืม ตามดูกันว่าวันนี้จะเป็นไข่กรอบให้ผมไหมครับ ก็เอาแค่กรอบนะครับไม่เป็นไข่ไหม้นะครับ นี่ครับจากนั้นเราก็จะคุเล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 หน่อยนึงนะครับ ครับ กระทะของผมก็อาจจะกลับไข่ยากนิดนึงนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ไข่กรอบครับไข่กรอบวันนี้เกือบไหม้นะครับนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็อโหสิกรรมนะครับเนาะพลาดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับ นี่อย่างนั้นเราก็จะมารอนะครับคุณผู้ชม เคเลเคเลเคเลไปควงเลยนะครับแหม ใจเย็นครับใจเย็น และแล้วเวลาที่เราคอยผมก็มาถึงครับไก่ผมก็สุกแล้วนะครับอืมแต่ตักออกมาไม่เป็นแผ่นนะครับคุณผู้ชมไม่เป็นน้องก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็อโหสิให้กันไปนะครับเนาะ อุ้ยเราก็จะเบาไฟลงไปนะครับ เบาไฟไว้ก่อนนะครับ อืมผู้ชมมองไม่เห็นนะครับโอ้ยเราก็จะยองยองไว้ข้างหนึ่งนะครับ อืมเสร็จแล้วนะครับเป็นไงครับ เราก็จะมาจากการ วัตถุดิบขั้นต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมเราก็จะใส่ นี่ลงไปเลยนะครับ นี่หอมกระเทียม ไผ่ หรือว่าใบปูเลยนะครับใส่ลงไปนะครับอืมแล้วก็จะเจียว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  เจียวให้หอมสักหน่อยนึงครับ หอมกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับแม่เราก็จะใส่นี่ครับวัตถุดิบวันนี้เราจะมีแต่โอ้ยเราจะเอาแต่ ไข่อย่างเดียวนะครับเปลือกไม่เอานะครับอุ้ย อืมจากนั้นเราก็จะการนี่ครับ เหลๆลงไป จากนั้นเราก็จะมาใส่นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่ขั้นต่อไปเลยครับใส่ลงไป ใส่ลงไป ครับ นี่คือการเปลี่ยน รสชาติจากข้าวธรรมดาให้กลายเป็นข้าวผัด สุดอร่อยนะครับ จากนั้นเราก็จะการคนโคเลโคเลโคเลครับคุณผู้ชมเริ่มน่องเราหลายแย่ให้แล้วครับอืมนี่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  นี่ครับโคเลโคเลไปนะครับอืม จากนั้นเราจะปรุงรสด้วย รสดีนิดนึงครับอืมลงไป ก็ครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวจักหน่อยนึง พอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เราจะไม่ใส่ซอสหวานนะครับเนาะเพราะว่าข้าวเรามีสีสันแล้วนะครับ อืมอืมนี่นี่คุณผู้ชม แต่ถ้าไม่ใส่เราก็จะไม่เป็นข้าวผัดนะครับเราก็จะใส่นิดนึงนี่ ครับอือหือเป็นไงครับโอ้โหแล้วเราก็จะการเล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 นะครับ ยำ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 ไปครับเนาะไม่ พระผมควงไม่ได้นะครับ นี่เราก็จะคนๆลงไปนะครับ นี่ครับเราก็นั้นเราก็ต้องทำความปฏิบัติปฏิบัติไปนะครับโอ้โหคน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 เลยคุกคุกเข้าให้เข้ากันไปนะครับ น้ำลายไหลครับน้ำลายไหลจวด นี่ครับ ผู้ชม นี่แค่นี้นะครับเป็นอัน เสร็จสิ้นไหมครับ โอ้โห เราก็จะรอให้มันแห้มๆหน่อยนะครับเนาะ ข้าวผมเพิ่งหุงสุกใหม่ๆนะครับที่จริงต้องคดออกมาก่อนนะครับ ข้าวใหม่ๆเลยข้าวหุงสุกใหม่ๆเลยครับ โอ้โหนี่ครับ หอมครับหอมหอมหอมทั้งไข่ทั้ง ใบฟูเลยหรือใบไผ่ของเรานะครับ กลิ่นหอมมากคุณผู้ชม ลองไปทำดูนะครับใบไผ่นะครับใครมีก็เอามา ทำกินได้นะครับ ส่วนมากโบราณเขาจะเอาไปใส่ตำรวมใส่ปูนะครับเพื่อทำน้ำปูนะครับ ผมก็จะมาทำแบบใส่ต้มผัดแกงทอดอะไรนะครับ แม้กระทั่งดอกนะครับดอกไผ่อร่อยมากนะครับคุณผู้ชมเอาที่ดอกอ่อนๆนะครับแกะเอากลีบอ่อนๆเกสรอ่อนๆข้างในกินครับ ว่าได้คุณประโยชน์จากสมุนไพรด้วยนะครับได้ความอร่อยด้วยนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็จะเบาไฟนะครับ จากนั้นเราก็จะตักนะครับ โอ้โห ตักใส่ถาดลงไปยังไงครับคุณผู้ชม อืม ไงครับคุณผู้ชมข้าวผัดผมหน้าตาน่ากินไหมว้าวดูเหมือนไม่น่ากิน <laughs> แต่สำหรับผมว่ามันอร่อยนะครับนะเพราะว่าผมฝีมืออยู่แล้วนะครับ นี่ครับยังเหลือในกระทะอีก ไว้กิน นะครับ มื้อเย็นมื้อเย็นมากวันนี้นี่มื้อมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงผสมกันนะครับนะอืมนะครับคุณผู้ชมมา เราไปถวายข้าวพระพุทธ ทำกันดีกว่าครับ นี่ครับเป็นไงครับคุณผู้ชมวันนี้กับข้าวของผมหน้าตาของผมก็เป็นอย่างนี้กับข้าวแค่นี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะมาถวายข้าวพระพุทธพระธรรมกันนะครับ สักครู่นะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม พบกับผมคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมอย่าลืมให้คะแนนผมสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมากินโชว์กินโชว์ครับอันนี้ขอถวายครูบาอาจารย์ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับทิโยซื่อเสื้อด้วยนะครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์กด แชร์กดติดตาม เพิ่มเพื่อนให้กับผมด้วยนะครับนะ เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรที่จะมานำเสนอนะครับ <laughs> จะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ที่ดินก็ไม่มีนะครับ พื้นเพพื้นฐานก็ไม่มีจริง ไม่รู้จะเอานำอะไรมาเสนอเอกลักษณ์เต้นอะไรก็นิดๆหน่อยก็ ไม่ค่อยมีเวลาว่างครับช่วงนี้ก็ ผมหันมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อหาเก็บเงินทุนก้อนหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ เป็นขวัญและกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเล่นดนตรีก็เล่นไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากการทำงานกลับมาเลิกงานก็เหนื่อยเพลียนะครับก็ต้องพักผ่อนนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปทำต่ออีกนะครับนะเป็นอาชีพที่ สู้และต้องทนอดทนมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์เพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับผมทิโยด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมดูสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ